อก ประตูเปิดอยู่แง้มๆ เมื่อเขาผลักเข้าไป ภายในมีเพียงชั้นวางของเปล่าๆ และกองผ้าเก่า ไม่มีอะไรเลย บาสพูด ทันใดนั้น ประตูห้องปิดเสียงดังปัง ทุกคนสะดุ้ง ใครทำ บาสถามเสียงสั่น ไม่ใช่ฉัน ทุกคนตอบพร้อมกัน บาสวิ่งไปที่ประตู พยายามเปิดแต่มันล็อกจากด้านนอก เฮ้ย ติดแล้ว เขาตะโกน พยายามออกแรงผลักอีกครั้ง บาส ไม่เรียกเสียงสั่น ขณะชี้ไปที่มุมห้อง ทุกคนหันไปมอง และพบกับกล้องวงจรปิดเก่าติดอยู่บนเพดาน ไฟสถานะสีแดงกระพริบ มันทำงานได้ยังไง ไฟฟ้าในนี้ถูกตัดไปตั้งนานแล้วนะ กิ่งกระซิบ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้อง บางอย่างเย็นเฉียบปัดผ่านใบหน้าของพวกเขา หลังจากพยายามอยู่ครู่ใหญ่ ในที่สุดพวกเขาก็เปิดประตูออกได้ ทุกคนวิ่งลงมาชั้นล่างด้วยความตกใจ กลับกันเถอะ นี่มันไม่ปกติ นุชเอ่ยขึ้น บาสเริ่มลังเล แต่ก็ยังยืนกราน แค่ลมพัดเอง กับประตูเก่าๆ ที่ล็อกอัตโนมัติ ไม่มีอะไรน่ากลัว
อืม
แต่แล้วโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น เป็นข้อความจากพี่อ๋อง รีบออกมาเดี๋ยวนี้ อย่าอยู่ในนั้นนานเกินไป ทำไมพี่อ๋องถึงรีบร้อนขนาดนั้น ไม่ถาม ขณะที่พวกเขากำลังจะออกจากโรงงาน ทันใดนั้นนุชก็กรีดร้อง มีคนอยู่ตรงนั้น ฉันเห็นผู้หญิงในชุดคนงานยืนอยู่ ทุกคนมองไปตามทิศทางที่นุชชี้ แต่ไม่เห็นอะไร นายเห็นอะไรบ้างไหม บัสถามไมที่กำลังส่องกล้องไปทางนั้น ไม่ส่ายหน้า แต่เมื่อมองผ่านหน้าจอกล้อง เขาก็ร้องเสียงหลงเคย มีจริงๆ บนหน้าจอกล้องร่างของหญิงสาว